ให้ทายว่าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานี้ราคาเท่าไหร่ ชามละ แปดสิบบาท ตักได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเขานำมาเสิร์ฟใหม่ๆร้อนๆกันเลยจ้าทุกคน ลูกชิ้นแคะลูกชิ้นปลาปลาแผ่นฮือกล้วย มากกว่าสิบชนิด เมื่อได้คิวแล้วเขาให้เราไปนั่งรอตักลูกชิ้นกินเล่นก่อนค่ะทุกคน ลูกชิ้นกุ้งก็อร่อยมากเลย เห็ดหูหนูก็มีนะคะทุกคน นี่ไง แอดจัดมาแล้วหนึ่งจานท่วมๆ
คน เพื่อนๆแค่นี้ก็กินแทบจะไม่
แค่นี้ก็แทบที่จะกินไม่หมดแล้ว ถ้ากินไม่หมดเขาปรับลูกละห้าบาท แอดเคยเห็นแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวหมูไม่เคยเห็นก๋วยเตี๋ยวปลาบุฟเฟ่ต์มาก่อนเลย ลูกชิ้นใช้ได้เลยค่ะทุกคน ลูกชิ้นปลาก็เด้งอร่อย เส้นทางอยู่ที่ เส้นทางที่สถานีไฟฟ้าเซ็นต์หลุยส์ จันทร์ สิบแปดทับเจ็ด ข้างๆมีรถแดง ตรงตึก Aia นะคะเพื่อนๆ แอดนั่งรถแดง สิบบาทไปถึงร้านเลย เห็นแล้วอยากกินอีก คิดว่าคุ้มมาก แต่หากว่ามาวันเสาร์อาทิตย์
แอดไม่ชอบ
คนน่าจะแน่นมากเลย ดูบรรยากาศภายในร้านกันก่อนทุกคน ถึงคนจะแน่นขนาดนี้แต่ก็รอไม่นานนะจ๊ะ คุ้มกว่าการรอคอยอยู่ มากินกันต่อเลยดีกว่า ขอแนะนำปลาแผ่นนะทุกคน แล้วก็ปลาเส้น แล้วก็ลูกชิ้นกุ้ง
เพื่อน
แล้วก็ลูกชิ้นปลามีแต่อร่อยทั้งนั้น รสชาติของเขากลางๆ เติมเอาเลยอยากจะให้เผ็ดเด็ดสระตีแค่ไหน กดติดตาม กด Subscribe ให้แอดด้วย เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไป พบกันอีกครั้งคลิปหน้าจ้า นั่นไง เสร็จแล้วก็กินไม่หมดทั้งที่ตักมาแค่นิดเดียวเอง
เพื่อนๆโอ้โห สุดยอด
ทุกคนไปหากินกันได้นะจ๊ะ คุ้มจะคุ้ม สมัยนี้ต้องเน้นคุ้มเป็นหลัก